อยู่เมืองไทยต้องรู้ไว้นะครับ วิธีการดูแลรักษารถ สาม ฤดูกาลเพื่อความปลอดภัยแถมยืดอายุการใช้งานรถของท่านได้ วันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้ว ตีน้อยจากโชว์รูมตี๋ย์รถสวย ผมจะมาพูดถึงการดูแลรถยนต์ สาม ฤดูกาลของประเทศไทยนะ มีอะไรบ้าง ร้อนร้อนมากแล้วโคตรร้อนเอาไม่ใช่พามพาม ร้อนฤดูฝนฤดูหนาวแต่หนาวหรือเปล่าเราก็ไม่รู้เหมือนกัน สาม ฤดูเหล่านี้เราจะดูแลรถอย่างไรให้ปลอดภัยนะครับ เดี๋ยวเรามาเข้ากันที่ฤดูที่หนึ่งกันเลยดีกว่า ฤดูร้อน ฤดูร้อนเป็นฤดูที่ใครหลายๆคนอาจจะไม่ชอบใจสักเท่าไหร่นะครับ เพราะอากาศมันค่อนข้างร้อนอบอ้าว และถนนมันก็จะค่อนข้างร้อนระอุนิดนึงนะครับ สิ่งแรกที่เราต้องควรดูในฤดูร้อนเลยนะครับ คือยางรถยนต์ ยางรถยนต์นะครับ เมื่อเวลาเราขับวิ่งไปนะฮะ อุณหภูมิของยางอ่ะจะสูงขึ้นเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับ แล้วยิ่งบวกกับพื้นถนนที่มีความร้อนระอุอยู่แล้วครับ มันจะทำให้ความร้อนของยางรถยนต์และพื้นถนนมาเจอกัน ทวีคูณความร้อนทำให้ยางอาจจะระเบิดได้นะฮะผมรถใครที่บรรทุกของหนักๆนะครับแล้วเติมลมยางแบบ สามสิบห้า สามสิบหกเงี้ยพวกรถกระบะเวลาขับรถในฤดูร้อนบนถนนนะครับและใช้ความเร็วยางอาจระเบิดได้อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ให้หลีกเลี่ยงบรรทุกของหนักในช่วงฤดูร้อนนะครับแล้วก็เติมลมยางอย่าแข็งจนเกินไปแต่ถ้าเกิดหลีกเลี่ยงไม่ได้นะฮะหลีกเลี่ยงไม่ได้ต้องขนส่งทุกวันนะครับทุกฤดูก็ค่อยๆขับอย่าขับด้วยความเร็วสูงนะครับเท่านี้ก็จะปลอดภัยสำหรับยางรถยนต์ในช่วงฤดูร้อนครับ ในฤดูร้อนสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งคือยางปัดน้ำฝนนะครับยางปัดน้ำฝนอาจจะเสื่อมสภาพได้เร็วถ้าท่านจอดตากแดดนะครับเพราะอากาศมันร้อนด้วยยางกับความร้อนเจอกันไม่ได้เลยมันจะแพ้ทางกันยางจะกรอบแห้งได้เร็วนะครับวิธีการแก้ปัญหาในฤดูร้อนก็คือพยายามอย่าจอดรถตากแดดนะฮะให้จอดในที่ร่มใต้ร่มไม้ใต้ร่มตึกอาคารนะครับเพื่อที่แดดจะไม่กระทบกับยางปัดน้ำฝนโดยตรงและจะเกิดการแห้งกรอบนะครับเพราะว่าฤดูร้อนเราจะแทบไม่ได้ใช้ที่ปัดน้ำฝนเลยนะฮะหรือเราจะวอร์มที่ปัดน้ำฝนบ้างก็ได้นะครับโดยการกดเปิดน้ำนะครับฉีดกระจกแล้วให้ที่ปัดน้ำฝนทำงานนะครับอ่าวันละ สองถึงสาม ครั้งเป็นการวอร์มยางนะครับให้ยางอยู่กับเราได้มากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าถ้าเกิดท่านไม่วอร์มยางหรือไปจอดรถตากแดดเนี่ยพอเข้าฤดูฝนเสร็จปุ๊บเรียบร้อยครับต้องเปลี่ยนยางที่ปัดน้ำฝนใหม่ทันทีนะฮะผม อย่างสุดท้ายของฤดูร้อนที่ต้องดูแลเป็นพิเศษนะครับคือระบบแอร์นะครับด้วยความที่อากาศร้อนอบอ้าวนะฮะเวลาเราจอดรถตากแดดนะครับแล้วเราจะไปสตาร์ทรถเปิดแอร์ให้มันแรงๆเร็วๆเย็นทันใจเนี่ยแอร์จะค่อนข้างทำงานหนักนะฮะคอมแอร์อาจจะเสียได้นะครับอันนี้ส่วนตัวคอมแอร์เสียมาแล้วนะฮะผมก็คือวิธีแก้ไขเลยครับก็หลังจากที่สตาร์ทรถเสร็จปุ๊บอาจจะเปิดกระจกระบายอารมณ์ เปิดกระจกระบายลมระบายความร้อนในรถให้มันค่อนข้างดีก่อนนะครับและค่อยเปิดแอร์นะครับแล้วก็อย่าเพิ่งเปิดแอร์แบบแรงพัดลมสี่ขีดแอร์แบบแรงสุดนะฮะคอมแอร์มันจะยิ่งทำงานหนักเพราะอากาศในรถมันร้อนและอบอ้าวนะครับอ่าเปิดสักสองขีดสามขีดก่อนพอนะครับพออากาศเย็นขึ้นอากาศดีขึ้นแล้วก็ค่อยลดอุณหภูมิลงนะคอมแอร์จะได้อยู่กับเราไปนานๆระบบแอร์จะได้อยู่กับเราไปนานๆครับอันนี้สำหรับการดูแลในฤดูร้อนนะฮะแล้วต่อไปเราจะมาเข้าฤดูฝนกันไปลุย หลังจากผ่านฤดูร้อนไปแล้วต่อไปเราจะมาเข้าฤดูฝนกันครับฤดูฝนสิ่งที่ต้องดูแลให้เป็นพิเศษอีกอย่างหนึ่งต้องดูดีๆก็คือยางรถยนต์เช่นกันอ่าสังเกตยางรถยนต์ในฤดูฝนก็จะเสี่ยงกับการยางไม่เกาะถนนลื่นไถลตกถนนได้นะครับคือฝนตกหนักๆแล้วถนนบ้านเราอ่ะจะค่อนข้างลื่นนะฮะแล้วถ้าเกิดยางรถยนต์ของท่านเนี่ยดอกยางไม่มีเลยดอกยางโร้นเตียนให้รีบเปลี่ยนนะฮะเพราะว่ามันจะอันตรายมากนะครับผมมีโอกาสเสี่ยงต่อการหลุดถนนนะครับได้หลุดโค้งได้นะครับผมต้องดูให้ดีๆนะครับยางบวมยางกรอบนะฮะคือสมมติฤดูร้อนเนี่ยใช้ยางมาอย่างหนักเลยจนยางกรอบแตกดอกยางหายเตรียนฤดูฝนต้องรีบเปลี่ยนครับและที่สำคัญอย่างหนึ่งคือไฟส่องสว่างอันนี้สำคัญมากๆเลยเวลาฝนตกหนักๆแล้วเราจะมองไม่เห็นวิสัยทัศน์รอบด้านนะครับเราต้องเปิดไฟรถยนต์นะฮะขับเหมือนตอนกลางคืนนะครับถ้าเกิดไฟท้ายและไฟหน้าของท่านไม่ติดไม่สว่างให้รีบเปลี่ยนนะครับวิธีการก็คือลองเปิดไฟดูเท่านั้นเอ๊ะไฟติดหรือเปล่าไฟไม่สว่างหรือเปล่านะครับเปลี่ยนไฟครับเปลี่ยนง่ายๆครับผมแล้วอีกอย่างหนึ่งคือระบบเบรกครับถ้าเบรกสึกหรอหรือเปล่านะครับรีบไปที่อู่หรือโชว์รูมแถวบ้านท่านตรวจสอบผ้าเบรกระบบเบรกนะครับเวลาขับรถไปปุ๊บฝนตกหนักๆถ้าเกิดผ้าเบรกหมดสึกหรอเบรกไม่อยู่มีโอกาสลื่นไถลเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายมากเลยนะครับสำหรับถนนในฤดูฝนเราต้องไปตรวจเช็คผ้าเบรกกันนะครับจบไปแล้วนะฮะสำหรับฤดูฝนต่อไปเราจะมาดูฤดูหนาวกัน หลังจากผ่านร้อนผ่านฝนมาแล้วต่อไปเราก็ต้องผ่านหนาวไปให้ได้นะครับฤดูหนาวเนี่ยเราต้องตรวจเช็คอะไรบ้างเพื่อให้รถเราพร้อมใช้งานนะฮะหนึ่งที่สำคัญเลยนะครับผมก็คือระบบไล่ฝ้านะระบบไล่ฝ้าสำคัญอย่างไรเวลาอากาศค่อนข้างหนาวอากาศชื้นนะครับฝ้าจะติดตามกระจกรถของเราเยอะแยะเลยนะฮะแล้วเราควรเช็คว่าระบบไล่ฝ้าของเราทำงานได้ดีมีประสิทธิภาพอยู่หรือเปล่านะครับวิธีเช็คก็คือเปิดแอร์แรงๆจ่อไว้ที่กระจกให้ฝ้าขึ้นนะครับแล้วก็ลองกดไล่ฝ้าดูอ่าถ้าเกิดไล่ฝ้ามีปัญหาก็ต้องรีบไปให้ร้านทำให้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราขับรถเดินทางไกลแล้วฝ้าเกาะเต็มกระจกมองไม่เห็นถนนอันตรายมากๆเลยนะฮะขึ้นเขาขึ้นดอยนะอ่าและอย่างที่สองนะครับที่สำคัญเช่นกันคือเครื่องยนต์นะฮะสำคัญอย่างไรนะครับคือประเทศไทยอากาศมันอาจจะไม่ค่อยหนาวมากเท่าไหร่หรอกนะครับแต่ถ้าเกิดบ้านใครอยู่แถวภาคเหนืออยู่บนเขา อะไรเงี้ยครับ คือถ้าเกิดอากาศหนาวจะจัดนะครับ เครื่องยนต์มันจะค่อนข้างเย็นนิดนึงนะฮะผม ก็คือวิธีการแก้ปัญหาง่ายๆเคยคือให้เราสตาร์ทรถทิ้งไว้ประมาณ ห้า นาที เพื่อเป็นการวอร์มเครื่องตอนเช้านะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวรถจะไปดับได้นะฮะ ถ้าเกิดเป็นรถเก่าๆประมาณ สิบ ปีขึ้นไปเงี้ยครับ มีโอกาสไปดับได้ถ้าเกิดเครื่องค่อนข้างเย็นทำงานไม่ร้อนนะครับผม อันตรายเช่นเดียวกันนะครับ ขับรถไปดับกลางทาง แต่สำหรับบ้านเราปัญหานี้ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะฮะ เตือนไว้ก่อนนะครับ เผื่อมันฟุกอากาศหนาวมากๆนะฮะ ฤดูหนาวกำลังจะมาถึงแล้วนะครับ แล้วต่อไปนะครับ สิ่งที่สำคัญแบตเตอรี่รถยนต์นะฮะ ก็ต้องตรวจเช็คนะครับ หลังจากเราผ่านร้อนผ่านฝนมาแล้วเนี่ย เราใช้รถมาเกือบตลอดทั้งปีแล้ว เราก็ต้องตรวจสอบนะฮะ ว่าโวลต์แบตเตอรี่ของเราเนี่ยยังทำงานถูกต้องอยู่หรือเปล่านะครับ ไปร้านรถยนต์แถวบ้านท่านนะครับ ที่เขาบอกว่าตรวจสอบพวกระบบไฟฟ้าแบตเตอรี่แอร์ไดนาโมเงี้ยนะฮะ ก็ไปให้เขาตรวจเช็คแบตซะหน่อยก็ดีนะครับ ว่าโวลต์ของเราใกล้หมดอายุใกล้เสื่อมสภาพหรือยังนะครับ ถ้าเกิดทำงานเต็มประสิทธิภาพอยู่ก็สบายใจไปได้นะฮะ แต่ถ้าเกิดมันเสื่อมแล้วนะครับ โวลต์ของแบตเริ่มน้อยลงแล้วก็รีบให้เปลี่ยนนะครับผม ทีเนี้ยรถของท่านก็จะผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านฝนไปได้แบบสบายสบายกันเลยนะฮะ สุดยอดไปเลย สำหรับคลิปนี้ผมตีน้อยจากโชว์รูมตี๋ย์รถสวย อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง กดถูกใจ กดคอมเมนต์ใต้คลิปกันเข้ามานะครับ อยากรู้เรื่องอะไรเนี่ย ถามเข้ามาใต้คลิปได้เลย ผมจะได้เอาเรื่องที่ท่านอยากรู้เนี่ยไป research หาข้อมูลและทำคลิปมาบอกเพื่อนๆทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ